สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็พาทุกท่านนะครับมาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมได้เพิ่งเพิ่งได้เช่ามานะครับ ก็คือพระปิดตาเสาห้าคูณพันล้านนั่นเองนะครับ เป็นปิดตาจัมโบ้หน้ากากทองคำนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นหน้ากากทองคำพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ องค์นี้หน้ากากทองคำพร้อมกล่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ฟอร์มพระองค์นี้กันนะครับสำหรับหน้ากากทองคำนะครับ จะหายากกว่าหน้ากากธรรมดานะครับ รุ่นนี้พระปิดตาจัมโบ้เนี่ยจะมีหน้ากากธรรมดาแล้วก็หน้ากากทองคำนะครับ นี่ครับหน้ากากทองคำจะสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ขออนุญาต ส่องนะครับ นี่ครับตะกรุดทองคำคู่นะครับแล้วก็พระปิดตาเนี่ย เอ่อเป็น ทองคำทั้งองค์พระปิดตาเลยนะครับ แล้วก็ ต่อโค้ดชัดเจนแน่นๆเลยครับ นี่ครับ ต่อโค้ดชัดเจนแน่นๆเลยนะฝั่งนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ มีความ สวยงามนะครับ นี่ครับ มีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ คูณพันล้านนะครับ แล้วก็หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธวัดบ้านไร่นั่นเองนะครับ อ่ามีเกศาหลวงพ่อด้วยด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ มวลสารด้านหลังแน่นมากครับดูครับ ดูครับ นะฮะ นี่ครับ ท่านใดที่มีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่าด้วยเงินสดนะครับ ยังไงก็ส่งรูปภาพมาได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ หาฟอร์มสวยๆนะครับ หรือว่า ฟอร์มแบบไหนก็ลองส่งมาดูก่อนนะครับ รับเช่าหน้ากากทองคำนะครับ หน้ากากธรรมดานะครับ รับเช่าทั้งหมดนะฮะ นี่ครับ ท่านใดมีแบบนี้นะครับ ส่งรูปภาพมาได้นะครับ ราคาเราคุยกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับพระเครื่องหลวงพ่อคูณ ปิดตาจัมโบ้เสาห้าคูณพันล้านครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ